สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ แล้วก็เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวพร้อมเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ รอชมใครจะปัง บอสบิ๊กทำสิ่งนี้ให้ศิลปิน ล่าสุดแพรวพราวเตรียมทำเช่นกัน แบบนี้ ป๊าด เฮ็ดอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับ ตารางที่สิเข้าห้องอัดนะครับ เป็นเพลงใหม่ของทางศิลปินในค่าย ซึ่งสิมีเพลงใหม่นี่สี่เพลงเลยนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับว่าเป็นเพลงของผู้ใดแน่นะครับ ผู้ใดที่สิได้มีเพลงใหม่นะครับ ของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ครับ คิวเข้าห้องอัดซิงเกิลใหม่ สับจึ้งจึ้งแน่นอน แฮชแท็กโตเกียวมิวสิกนะครับ พร้อมกับโพสต์นะครับ ก็คือเป็นรูปนะครับ ตารางเข้าห้องอัดซิงเกิลใหม่เลย ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ 12 ตุลา ปล่อยเขาไปสา นะครับ ศิลปินก้องชินจังนะครับ แล้วก็ว่าง่ายๆพี่น้องก็คือเป็นทางก้องวายุกับครูชินจังเนาะครับ สิเข้าห้องอัดก็วันที่ 12 นะครับ วันที่ 13 ตุลานะครับ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น ศิลปินยูรินะครับ ก็สิเป็นของทางน้องยูรินะครับ วันที่ 13 วันที่ 14 ส่ำนี้บ่ บ่ฮัก ศิลปินน้ำอูนนะครับ ก็สิเป็นน้องน้ำอูนนะครับพี่น้อง วันที่ 14 แล้วก็มื้อเดียวกันครับ วันที่ 14 ตุลานะครับ เอาผัวไปตอน ศิลปินเจนนี่ซีโฟนะครับ ก็เป็นของทางน้องจินนี่ซีโฟพี่น้อง เอาครับ น้องเจนนี่ซีโฟ ทั้งหมดนะครับ มี 4 เพลงของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ที่เพิ่นสิปล่อยซิงเกิลใหม่นะครับพี่น้อง ให้กับศิลปินในค่ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางของทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็เตรียมเฮ็ดเพลงคือกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ คุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ผ่านเฟซของทางคุณพัฒนันท์ ทศรักษานะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เพลงคู่เด่นชัยและแพรวพราวเร็วๆนี้ เพลงที่ 1 พี่น้องนะครับ แล้วก็เพลงคู่แพรวและน้องแนนนะครับ ขออภัยครับ เตรียมถ่าย MV เพลงที่ 2 แล้วครับ เพลงคู่แพรวและต้า เตรียมถ่าย MV เพลงที่ 3 พี่น้อง แล้วก็สุดท้ายครับ เพลงน้องฮาร์ทเตรียมถ่าย MV จึงเรียนมาเพื่อทราบครับ ว่าซั่นครับพี่น้อง พร้อมกับเป็นสติกเกอร์ยิ้มนะครับ ก็คือเว้าง่ายๆครับพี่น้อง ของทางคุณแพรวพราวนะครับ ก็เตรียมเฮ็ดเพลงใหม่คือกันครับพี่น้องนะครับ สี่เพลงคือกันครับพี่น้องนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นกำไรนะครับของทาง FC เลยนะครับ มักทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เตรียมรอชมรอฟังเด้อพี่น้อง สี่เพลงเหมือนกันนะครับ สำหรับ FC ของทางคุณแพรวพราวนะครับ ก็เตรียมฟังได้เลยพี่น้องนะครับ คุณแพรวพราวก็เตรียมที่สิเฮ็ดเพลงใหม่สี่เพลงคือกันพี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าชอบใครนะครับ รักใครชอบใครก็เตรียมคอยสนับสนุนเด้อพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ นอกเหนืออื่นใดก็ขออวยพรนะครับ ขอให้ปังๆทั้งคู่นะครับ บ่ว่าสิเป็นศิลปินของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ของค่ายโตเกียวมิวสิค หรือว่าสิเป็นศิลปิน หรือว่าเป็นของทางคุณแพรวพราวโดยตรงพร้อมนะครับ ต่างคนต่างทำผลงานออกมาให้แฟนเพลงได้รับชมรับฟังนะครับ เร็วๆนี้พี่น้องนะครับ ล่าสุดเพิ่นก็ได้เข้าห้องอัดแล้วนะครับ บางเพลงบางคนนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ มื้อนี้ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ